สวัสดีครับ วันนี้ผมมาแนะนำ ผลิตภัณฑ์ หรือว่า น้ำยาล้างปืนอุปกรณ์ทำความสะอาดปืนนะครับ อันนี้คือปืนจริงนะครับ ปืนจริงนะครับ เป็น โลหะนะครับ ไม่ใช่ปืนบีบีกันนะครับ ก็จะเห็นได้ว่ามันมีปืนบีบีกันด้วยนะครับ ทางนี้ก็ บีบีกันผมก็เล่นนะครับ แล้วก็ ให้ดูก่อน แต่ก่อนมันก็เป็นบีบีกันนะครับ ทีนี้ก็บีบีกันนะครับ เห็นเป็นตู้เป็นตู้แบบนี้นะครับ ทีนี้มาดูว่า ปืนจริงมันต้องดูแลทำความสะอาดยังไงนะครับ แล้วการที่จะ ซื้อของในเพจ Top Gun Thailand มันมีขั้นตอนยังไงนะครับ ก่อนอื่นเราก็ มา ศึกษาดูปืนเรานะ เราซื้อปืนมานะครับ เราซื้อปืนมา ตัวนี้อาจจะดีหน่อยนะครับ เป็นเกรดคัสตอมนะครับ ถ้าเป็นปืนทั่วไปก็ แต่ก็เหมือนกันนะครับ เพราะว่ามันเป็นเหล็ก มันต้องได้รับการ ดูแล รักษาเป็นอย่างดีนะครับ เพราะว่ามันเป็นระบบ ออโต้นะครับ ถ้ามันเกิด สกปรกนะครับ มันก็ทำงานไม่ไหลลื่น มันก็ติดขัดได้นะครับ เดี๋ยวเคลียร์ปืนก่อน ขึ้น ค้างสไลด์ไว้ก่อนนะครับ เอาได้ปืนมาแบบนี้นะครับ ก่อนจะล้างทำความสะอาดก็ เอากระสุนออกแล้วเคลียร์ปืนให้ปลอดภัยนะครับ เอาแม็กออกนะครับ มันจะมี อันแรกเลยนะครับ อันแรกเลยที่ต้องใช้นะครับ น้ำยาล้างปืนสเปรย์นะครับ มันจะมี2แบบ ผมเอามา2แบบ ตัวนี้ก็ใช้ได้นะครับ ราคามันจะถูกกว่าตัวขาว ตัวขาวนี่มันแพงเพราะว่ามันมี ผสม ไอ้น้ำยาชโลมปืน เยอะนะครับ คือมันล้างแล้วมันเคลือบในตัว แต่ว่าตัวนี้มันเน้นล้างนะครับ มันเน้นล้างก็อ่านดูนะครับ อ่านดูสรรพคุณมันนะครับ ถ้าเรา จะ เอาตัวนี้เน้นล้างแล้วก็เอาตัวนี้ คู่กัน ได้นะครับ แต่ว่าถ้าต่อเอาตัวนี้ตัวเดียวก็ได้นะครับ เพราะว่า มันเป็นน้ำยาชโลมปืนนะครับ มันเป็นน้ำยาชโลมปืนที่ผสมกับตัวนี้เยอะหน่อย ตัวนี้ก็เลยทำให้แพงกว่าครับ เมื่อเราล้างเดี๋ยวผมจะทำให้เป็น step step เลยนะครับ ล้างไม่ว่าจะเป็นอาร์ม3นะครับอาร์ม3นี่เหมาะกับปืนบ้านๆทั่วไปนะครับ ถ้าเป็นตัวนี้ล้างบ่อยราคาถูกก็เป็นปืนนักกีฬานะครับเป็นปืนที่ใช้บ่อยๆนะครับใช้ตัวนี้ก็จะถูกกว่านะครับเราจะเอาตัวนี้นะครับ เอา007ล้างนะครับ ก็จะมีนะครับอันที่2ก็คือแส้นะครับแส้ จะขัดตะกั่วก่อนนะครับ น้ำยาล้างปืน แล้วก็แส้ล้างปืนนะครับ แส้ล้างปืน ไอตัวขนาดของผมมัน 0.45 นะครับ 0.45 ก็ ขัดตะกั่วก่อนเลยนะครับ <coughs> มันก็ไม่มีกลิ่นอะไรนะครับแต่ว่าเราต้องเซฟนะครับเพราะว่า มัน พื้นที่มันแคบ แคบหน่อยนะครับ เราก็อยากให้ เห็นนะครับอยากให้ท่านผู้ชมเห็นนะครับ อันนี้คือเอาตะกั่วออกนะครับ คือถ้ามันมี การยิงบ่อยๆนะครับ มันจะมีเศษตะกั่วเพราะว่ากระสุนซ้อมมันเป็นตะกั่วนะครับมันเป็นเกลียวมันเป็นร่องเกลียว ตะกั่วมันจะเข้าไปในร่องเกลียวมันสะสมเยอะๆก็ทำให้ลำกล้องมัน เล็กลงเล็กลงยิงบ่อยขึ้นนะครับมันเล็กลงเล็กลง มันไปบีบกระสุนนะครับมันปะทะกับกระสุนก็ทำให้ลำกล้องบวมนะครับลำกล้องบวมลำกล้องแตกนะครับก็ต้องทะลวงตะกั่วออก แบบนี้นะครับ เอาพอประมาณนะครับเอาพอประมาณ ก็ มีผ้านะครับเอาผ้าเช็ดออก เราพ่น เราทะลวง ขัดตะกั่วออกแล้วนะครับแล้วก็ผ้าเช็ดออก คือสเปรย์นี่เราไม่ถึงกับว่าต้องล้างแบบละเอียดนะครับ มา มันจะมีสองหัวไอ้เจ้าแส้เนี่ยนะครับ พอลงตะกั่วออก แล้วก็เอาหัว ผ้านะครับ หัวผ้า <coughs> มาดูกันว่ามันจะ จากตัวนี้นะครับ ไม่ดำมากเอาเข้าไป ดำนะ แสดงว่ามัน มีคราบเขม่า คราบเขม่าดินปืนมันเยอะมันก็เลยดำนะครับ แค่นี้ครับ เพราะว่าเรา ค่อนข้างที่จะ ล้างบ่อย เดือนละครั้งสองครั้ง ยิงครั้งไหนก็ล้างครั้งนั้น ก็ไม่จำเป็นต้องไป ล้างแบบมโหฬารนะครับ อันนี้คือ พ่นแล้วก็ขัด แล้วก็เช็ดล้างออก ใช้ได้แล้วนะครับ ทีนี้ ไอ้เจ้าตัวนี้นะครับ น้ำมันตัวนี้นะครับ หยอดบ้างนะครับ อย่าให้ปืนขาดน้ำมันนะครับ หยอดก็ ตรงรางตรงอะไรมันเนี่ยครับ ตรงที่เหล็กที่มัน เสียดสีกันนะครับ คือถ้าเราไม่หยอดนะครับ ปืนมันจะไม่ไหลลื่น หยอดน้ำมันทิ้งไว้ ครับ ให้มันเข้าตัวปืน ไม่ต้องหยอดเยอะนะครับ ไม่ต้องหยอดเยอะ ไม่ต้องหยอดเยอะ อันนี้เรียกว่า จุกแดงนะครับ ก็ต้องมีคู่กันกับปืนนะครับ มีน้ำยาหรือว่าสเปรย์ล้างปืนครับล้างปืนแล้วก็ ไอตัว แส้ล้างปืนแล้วก็น้ำมันหยอดปืนนะครับ อันนี้สำหรับปืนสั้นนะครับ ถ้าปืนยาวนะครับปืนยาวหรือว่าปืนลูกซองก็มีอย่างเงี้ย.22นะครับ.22นี่มันจะ ยาวนะครับมันจะยาวปืนนี้นะครับเอามาต่อกันนะครับ หมุนต่อกันนะครับ.22ปืนลูกกดนะครับ แต่ถ้าปืนสั้นก็ ใช้ด้วยกันได้นะครับ แส้ ลำกล้องมันเท่ากันมันก็ใช้ด้วยกันได้ นะครับสำหรับแส้ เหมือนกันกับ.38นะครับ แล้วก็9 มม.ลำกล้องมันเท่ากันนะครับอันนี้เขียนว่า38ก็จริงแต่ว่าใช้9 มม.ได้นะครับ หรือว่า38ซุปเปอร์ได้นะครับลำกล้องมันจะเท่ากันนะครับ มีแค่นี้ครับ แล้วก็ บางท่านก็ยังสงสัยว่าขายจริงส่งจริงไหมเพจน้ำยาล้างปืนอุปกรณ์ทำความสะอาดปืนนะครับ มีของตลอดนะครับอันนี้ก็ ส่วนมากจะส่งเคอรี่นะครับ ก็ นะครับ มีของตลอดส่งของตลอดนะครับ คือ ไม่ต้องห่วงนะครับ โอน ยังสั่งวันนี้ส่งวันนี้ก็ถึงพรุ่งนี้เลยนะครับยกเว้นแต่ อยู่ในจังหวัดไกลนะครับในกรุงเทพเงี้ยวันเดียวถึงนะครับ ส่งวันนี้ถึงพรุ่งนี้เลยนะครับ แล้วก็จะมีตัวนะครับ ตัวเสริมสำหรับท่านที่ มีปืนยาวลูกกด.22นะครับตัวนี้เป็นแส้งูนะครับ แส้งูนะครับ ก็จะมีรายละเอียดราคาในเพจอยู่แล้วนะครับ เราหยอดไปแล้วมันก็ มันไม่กรอบๆนะครับถ้าจับมันปุ๊บปุ๊บปุ๊บเหมือนว่ากับว่ามัน ไม่ลื่นนะครับแต่ถ้าเราหยอดน้ำมันแล้ว เรารู้เลยว่าปืนระบบเรามันจะลื่นขึ้นนะครับ สำหรับ ท่านที่ สนใจนะครับก็สั่งได้นะครับผ่านทาง เพจน้ำยาล้างปืนอุปกรณ์ทำความสะอาดปืนหรือว่าทาง LINE ทาง เฟซทาง YouTube ก็ได้นะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ